สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็จะมาทำการวัดค่า R หรือตัว Resistor นะครับว่า มันดีหรือมันเสียนะครับตัว R นี้มีดีหรือเสียหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำการวัดนะครับ R ต่างๆนะครับ ซึ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็มีหลายชนิดด้วยกันนะครับ ก็ไปติดตามชมนะครับว่าค่าที่เราวัดเนี่ยตรงกับค่าสีหรือเปล่านะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมค่า R ที่เห็นดังในภาพนะครับเพื่อจะทำการวัดนะครับตัวนี้เป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับก็ตั้งมาที่ย่าน วัดค่าความต้านทานนะครับ เราจะมาทำการวัดว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นแบบฟิล์มคาร์บอนนะครับ ค่าความต้านทานของมันนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะครับตัวนี้นะครับ เป็นสี เขียวนะครับเขียวห้าดำศูนย์เป็นห้าศูนย์นะครับแล้วก็สีเงินนะครับตรงนี้เป็นตัวคูณนะครับคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า โอห์มนะครับ ค่าผิดพลาดอยู่ที่สีทองนะครับสีทองก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการวัดเลยนะครับ ว่าตัว resistor เนี่ย ได้ ศูนย์จุดห้า โอห์มจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเช็ค zero ของสายไฟก่อนนะครับ โอเคนะครับประมาณ ศูนย์จุดสอง โอห์มนะครับความต้านทานของสายไฟนะครับ ตรงนี้จะได้กี่โอห์มนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า โอห์มนั่นนั่นแหละครับเพราะว่า ความต้านทานในสายไฟประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มนะครับตรงนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูอีกตัวนะครับ อีกตัวนะครับตัวนี้เป็นญาติกันนะครับ <laughs> เพราะว่าค่าสีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับตรงนี้อ่าเป็นญาติกันครับ อ้าวมาแล้ว โอเคนะครับผมจะวัดตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้มีค่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดกิโลโอห์มนะครับโดยประมาณนะครับก็เป็นค่า R ที่มีการยืดค่าออกไปแล้วนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถนำไปใช้งานได้นะครับตัวนี้มันเสียเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูลักษณะภายนอกเนี่ยก็คือมัน ก็ปกติทุกอย่างนะครับไม่มีรอยไหม้แม้แต่นิดเดียวนะครับแต่ว่า ค่าความต้านทานเนี่ยนะครับ ยืดออกไปนะครับ โอเคนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้นะครับ อืมสองตัวนี้นะครับมีค่าเท่าไหร่ตัวนี้เป็นค่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็นแบบชนิด วายวาวนะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งโอห์มนะครับ ค่าผิดพลาดอยู่ที่ค่าผิดพลาดมันอยู่ที่ตัวนี้เลยครับตัวนี้ เป็น F นะครับ F ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะมาวัดกันนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับหนึ่งโอห์มนะครับตามที่ มันระบุไว้นะครับตรงนี้เลย เช็ค zero ก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ถือว่าได้หนึ่งโอห์มนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์มก็มีความต้านทานในสายด้วยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ ประมาณหนึ่งโอห์มนะครับถูกต้องแล้วครับตัวนี้หนึ่งโอห์มนะครับ โอเคนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะมีรอยบวมนะครับ มีรอยแตกด้วยนะครับว่ามัน จะยังมีความต้านทานที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการวัดดูนะครับ โอเคนะครับ อ่าประมาณ หนึ่งจุด สอง หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับของที่เป็นปกตินะครับตัวนี้ก็ ถ้าจะเอาไปใช้ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับจุดที่มันไม่ต้องการความแม่นยำมากนะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้งานได้แต่ลักษณะที่มันแตกขนาดนี้นะครับ ก็ไม่ควรที่จะใช้งานแต่ถ้ามันไม่มีนะครับก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้นะครับตัวนี้ โอเคเพราะว่าความต้านทานมัน มันค่อนข้างอยู่ในเรนจ์ที่กำหนดนะครับ ตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นชนิดแบบ ฟิล์มโลหะนะครับ ก็มาดูนะครับว่ามัน อยู่ในค่าที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองอ่านดูนะครับว่ามันมีค่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลหนึ่ง ดำ ศูนย์นะครับดำศูนย์ดำศูนย์ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งโอห์มนะครับแล้วก็มี ค่าผิดพลาดอยู่ที่สีน้ำตาลนะครับน้ำตาลก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการวัดนะครับ ไอ้สองตัวสองตัวนี้นะครับเป็นญาติกันครับสีเหมือนกันเลยครับเป๊ะนะครับแล้วก็ เราจะมาทำการวัดนะครับ อ่ะผมวัดตัวแรกก่อน เอาตัวนี้นะครับ อ่าได้ไหมหนึ่งโอห์มนะครับ เช็คก่อนนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง โอห์มก็ประมาณหนึ่งโอห์มนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นญาติกันนะครับ ตัวนี้เลยนะครับวัดดูซิมันจะได้เท่าไหร่ โอ้โหตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกแปด กิโลโอห์มนะครับ ก็เป็นค่าความต้านทานที่ ใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับ มันยืดค่าออกไปแล้วนะครับเราไม่สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ เพราะค่ามันแค่หนึ่งโอห์มนะครับ สามารถยืดไปเป็นกิโลโอห์มเลยนะครับตัวนี้ เสียแล้วนะครับตัวนี้เสีย เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ เป็นฟิล์มคาร์บอนนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านค่าไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันค่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำตาลหนึ่งแดงสองนะครับ แล้วก็ตัวคูณเป็นสิบนะครับก็คือน้ำตาลก็คือสิบก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบโอห์มนะครับค่าผิดพลาดอยู่ที่ทองนะครับสีทองอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาวัดว่ามันได้ค่าเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ญาตินะครับแต่ผิวดำไปหน่อยนะครับตัวนี้ อ่ามันจะมีสีแบบตัวนี้มีรอยไหม้นะครับดูว่าค่า ความต้านทานของตัวมันนี่ เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับและยังเราสามารถที่จะใช้ต่อไปได้ไหมครับ ถ้าในจุดบางจุดที่มันไม่ต้องการความ ต้านทานที่แม่นยำมากเราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดกันนะครับ แนววัดนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบโอห์มนะครับวัดดูนะครับ อ่าอันนี้มันได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดโอห์มนะครับถ้าคำนวณความผิดพลาดก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดโอห์มเรายอมรับได้นะครับโอเคนะครับ มาดูตัวที่มีรอยไหม้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดจุดหก ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังสามารถนำไปใช้งานได้อยู่ครับอาจจะมีรอยไหม้นิดหน่อยนะครับถือว่า ถ้ามันไม่มีตัวเปลี่ยนก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าค่าความต้านทานมันอยู่ในช่วง เร้งที่กำหนดนะครับโอเคนะครับ มาดู resistor ตัวนี้นะครับเป็นแบบ ไววาว นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบ โอห์มนะครับแล้วก็มีค่าผิดพลาดอยู่ที่ J นะครับ J ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขนาดห้าวัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาทำการวัดดูนะครับ มันได้ห้าโอห์มเหมือนที่มันระบุหรือเปล่านะครับ วัดเลยนะครับ แต้วแนวโอเคนะครับ ปรากฏว่า ค่าความต้านทานสูงมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นอนันต์นะครับไม่ขึ้นเลยนะครับก็คือตัว R ตัวนี้เป็น Open Circuit ไปแล้วนะครับก็คือ น่าจะขาดไปแล้วนะครับตัวนี้โอเคนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าอันนี้นะครับ ญาติครับ ตัวนี้ก็ค่าเดียวกันก็คือสิบโอห์ม ค่าผิดพลาดอยู่ที่ J นะครับ J ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดห้าวัตต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดนะครับว่ามันได้ สิบโอห์มจริงหรือเปล่านะครับ จ๊ะเอ๋ โอเคนะครับได้ สิบจุดหนึ่ง โอห์มนะครับก็ถือว่า R ตัวนี้ใช้งานได้นะครับปกตินะครับส่วนตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น Open Circuit ไปแล้วนะครับก็คือขาดนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวัดค่าความต้านทานของตัว resistor นะครับว่า ตัวไหนดีตัวไหนเสียนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้นะครับ ก็คือตัวต้านทานนะครับ ในกรณีที่เสียนะครับ ก็จะมีในลักษณะเป็นค่ายืดนะครับ แล้วก็ Open Circuit นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น R ที่ไม่สามารถนำมาใช้งานได้นะครับ ส่วน R ที่เป็น Short Circuit เนี่ยยังไม่เคยเจอนะครับ ส่วนมากมีแต่ Open กับค่าที่ยืดออกไปนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สำหรับกับผมนายโป๊ะจากช่อง EE idea นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ